จีนพบอุณหภูมิผิวทะเลผิดปกติ อาจทำนายแนวโน้มไข้เลือดออกทั่วโลก สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับธนาพรนะคะ และในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ วารสารไซแอนซ์เผยแพร่ผลของการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ของจีน ซึ่งระบุว่าความผิดปกติของอุณหภูมิพื้นผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรอินเดีย อาจช่วยทำนายขนาดการระบาดของโรคไข้เลือดออกทั่วโลก โดยมีรายงานระบุว่าไข้เลือดออกเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อไวรัสฟลาวิ โดยมียุงเป็นพาหะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชากรเกือบครึ่งหนึ่งของโลก ขณะเหตุการณ์สภาพภูมิอากาศอย่างแปรปรวนอย่างปรากฏการณ์ของเอลนีโญมีอิทธิพลต่อการระบาดของไข้เลือดออกทั่วโลก เนื่องจากส่งผลกระทบต่อการขยายพันธุ์ของยุง สำนักงานข่าวซินหัวรายงานเพิ่มเติมว่า คณะนักวิจัยของมหาวิทยาลัยครูปักกิ่ง ใช้แบบจำลองกลไกสภาพภูมิอากาศ และข้อมูลของผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกจาก 46 ประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอเมริกามาจำแนกระหว่างรูปแบบสภาพภูมิอากาศของโลก กับขนาดของการระบาดตามฤดูกาลและรายปีของโรคไข้เลือดออก ทั้งในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ผลการศึกษาพบว่าแบบจำลองข้างต้นสามารถแจ้งเตือนการระบาดของโรคไข้เลือดออกล่วงหน้าได้ โดยมีช่วงเวลานานถึง 9 เดือน ซึ่งถือเป็นพัฒนาการสำคัญเมื่อเทียบกับแบบจำลองก่อนหน้านี้ ที่สามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าเพียง 3 เดือนเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะคะ นี่อาจจะเป็นการค้นพบครั้งสำคัญก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่าการทำนายนี้เนี่ยจะจริงหรือไม่ ได้แต่หวังว่าจะทำให้ประชาชนรับรู้ถึงโรคที่อาจเกิดขึ้น และเตรียมพร้อมรับมือกันด้วยนะคะ และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ